รู้ทันตลาดทองคำ as good as gold กับปลายฝน Pepperstone สวัสดีค่ะ ราคาทองคำปรับตัวฟื้นอย่างแข็งแกร่งในรูปแบบ V-shape นะคะในสัปดาห์นี้ โดยเพิ่มขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ หลังจากที่ร่วงลงต่ำกว่า สองพันหกร้อย ดอลลาร์ ไปแตะระดับ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ค่ะ โดยมีแนวรับสำคัญที่เส้นเฉลี่ยเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย วัน และ Fibonacci Retracement ค่ะ ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วยหนุนให้ราคาฟื้นตัวขึ้นมาเหนือราคา สองพันหกร้อย ดอลลาร์ และเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้า วันได้ค่ะ ในระยะสั้นนะคะ ความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน ช่วยกระตุ้นความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ขณะที่ปัจจัยในระยะยาวนะคะ เช่นผลตอบแทนจริงของสหรัฐที่มีแนวโน้มลดลง การซื้อทองคำของธนาคารกลาง และความพยายามลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทิศทางขาขึ้นของทองคำอยู่ค่ะในด้านเทคนิคนะคะ แนวต้านสำคัญถัดไปจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ขณะที่ สองพันหกร้อย และเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย วันเป็นแนวรับที่จับตามองค่ะ ข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเช่นดัชนี Philly Fed นะคะ พี เอ็ม ไอ และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอาจจะส่งผลต่อความผันผวนของราคาค่ะ โดยหากข้อมูลแข็งแกร่งก็อาจจะกดดันราคาทองคำจากการคาดการณ์ลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมที่ลดลงด้วยค่ะ โดยรวมนะคะ ปัจจัยพื้นฐานยังคงสนับสนุนฝั่งขาขึ้นของทองคำอยู่ค่ะ แม้ว่าความผันผวนจะยังมีอยู่ แต่ว่าการย่อตัวของราคาก็น่าจะเป็นโอกาสในการซื้อ จากอุปสงค์ของธนาคารกลาง ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ และความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนค่ะ ติดตาม Pepperstone เพื่อทราบความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวสารในครั้งต่อไป ถ้าเกิดว่าทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแนวโน้มของราคาทองคำในอนาคตก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการซื้อขายค่ะ Don't be fine with it เปลี่ยนมาใช้ Pepperstone